สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องวันนี้มา งานที่หนองพอกร้อยเอ็ดพอดีก็เลยมาแวะนะครับผมดูโกดังดู ที่สต็อกสินค้านะครับผมด้านหลังคือบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูพื้นที่นี้พื้นที่นี้ผมก็ได้ทำการซื้อไว้เมื่อหลายปีก่อนครับสองสามปีก่อน อืมเป็นเงินที่ขายกาแฟโกโก้สินค้าที่ที่เป็นแบรนด์ผมเองโดยตรงนะครับผมก็ซื้อไว้หมองนี้มันประมาณสิบ สิบกว่าไร่ครับสิบกว่าไร่ซื้อไว้สิบกว่าไร่ที่เป็นชื่อผมเองนะครับตอนนี้คือตั้งใจซื้อให้ตัวเองเพราะว่าตัวเองต้องตั้งโกดังอยู่นี่แล้วข้างหลังก็ อันนี้เป็นลานลานแบบว่าเวลาแต่ก่อนอะแต่ก่อนผมแบบว่า ถมไว้ ถมหมดเยอะมาก หกเจ็ดแสน เพื่อที่จะเอาไว้เปิดวงนะครับพี่น้องเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะอ้อมรั้วปิด อ้อมรั้วปิดไว้นะครับมิดชิด เพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาฉลองผมฉลองโกดังทุกปีผมจ้างหมอลำมาลงทุกปีให้คนดูฟรี อันนั้นก็ห้องน้ำนี่ห้องน้ำผมก็ทำไว้ให้คนมาใช้ฟรีเห็นไหม ห้องน้ำก็ให้คนมาใส่ฟรี ข้างหลังก็จะเป็นเรือนรับรอง สำหรับเวลาหมอลำมาเวลาแขกไปแล้วมากกับนอนนี่พี่น้องหมอลำตั้งปึ๊บก็มีเรือนรับรองสองห้องในตั้งท่า อันนี้จะเป็นบริเวณโกดังเก็บสินค้าสต็อกแคบหมูเนี่ยเหมือนวันนี้ก็มาดูแคบหมูเนี่ยเห็นไหม แคบหมูพี่บ้านฟินแลนด์เนี่ยอืม
เก็บกับบ่ทัน
เก็บบอท่านดีพี่น้องขายไว้ท่าน ขายดีแห้ง ขายดีจริงๆ ขายดีแบบเหมือนเทน้ำเทท่า เพราะว่าเราวันนี้วันนี้มาแวะ บ้านแล้วก็มาดู เนี่ยครับแคบหมูเรา อันนี้พอดีเสียวกลับไปกินน้ำมันกินหลายบริพันธ์พ่อลูกค้า แล้วพี่หนุ่ม
แม่นครับ
ทอดยังไงทำไมทอดขี้ร้ายจังได้วันละร้อยกระปุกสองร้อยกระปุก เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง ผมซื้ออันซื้อไว้ฮอดผมพี่น้องซื้อไว้ฮอดโอ้ยมองเกือบฮอดกอไผ่หมดละสิบกว่าไร่สิบสี่สิบสิบสามไร่ไหมจำไม่ได้กี่ไร่ปะ
ถ้าคาถมกับคาทีเนี่ยได้แพงกว่ากัน
สูสีกัน
<laughs> เลิกมาคักเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าลึกไม่ลึกอ่ะพี่น้องให้เบิ้งข้างล่างนี่
สี่เมตรกว่าผมขึ้นนะ
ผมทีซีเนียนไม่ธรรมดาดิ ผมสากับว่าทัว เรือนไทยนี่เสียดายเสียดายไป
เนาะ
ก็กลับ
จักแสนนี่ครับสิสามหรือสี่
เกือบสามซีซีไป
คุณนะ
เอาดินสุดตอนนี้
มันอันนี้มันเป็นหูมันเป็นพวงมันเลยทะลุลงไป ต้องมาอัด
เอฟซีให้บอกว่าข่อยให้มันยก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 ไปใส่มันดิผู
เออได้ยินว่าอยู่ยกไปขอนแก่นพะนะก็อุดร
ขยันผู
ไปว่างไว้ใส่
ยกไปนี่ก็ยกได้อยู่ แต่ว่าต้องไปลาดสูตรไหม
สิเอาไปว่างไว้ พวกไหนคือเสียวไปว่างไว้ใส่กันนะ
เอาอยู่ดอกมันมีหมองไว้อยู่ดีข้างหลังบ้าน
โอ้คือ
อืม มันสีนี่แม่
ติดฝน
แม่มันมันเริ่มเป็นฝุ่นเลยเนี่ยมัน
ข้างในก็เป็นฝุ่นอยู่
เออ
แต่เสียดาย
สามแสนบ้านได้อยู่จังเถื่อนพี่น้อง สี่แสนเนี่ย
จริงๆว่าหมายเหตุไปให้ เอฟ ซี หรือไผ่อยู่
ก็เฮ็ดใบจากของอยู่นี่แหละย่ามพักผ่อนย่ามเอียงแบบว่าเครียดไปให้มากบัดเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะยกไปอุดรพี่น้องสองลังกันจะยกไปรับยกมาทุลังกันนะ
ล่าสุดพี่คนถามหาไอ้หิวเด้อไอ้หิวอยู่ยังไหนมาสั่น
เขา เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมารับแล้ววันวันอื่นนี่แหละ
ใช่ไหม
อืม
ก็คือมีเจ้าของแล้ว
อัน อันนี้เดี๋ยวจะมามีมีลูกค้าจะมา มาดูเขาจะมาซื้อ เขาจะมาซื้อ
เมื่อลืนโอ้พอดีไทยเอวีเสร็จกลับมามาคุยกับเพื่อนพอดี
เขาจะมาซื้อ
เอาเบอร์เข้าไปแล้วไปแล้วครับ
เอาเคาน์เตอร์มันก็เปิดราคาไปบ้าง
อะไรครับ
เคาน์เตอร์มันเปิดบ้าง
ไม่งั้นเขาระบายอากาศ
ฝนมันฝนมันจะลงไหมล่ะ
ปิดได้
มันจะปิดลงไป
หมุนหมุนเลยครับนะหมุนอยู่มองเรื่องเหลืองนะครับบอสอ่ะ บอสนั่นนั่น
จะไม่ให้เราไม่มาปิด
โอเค
อันนี้ก็รุดออกสิเนี่ย
เขาเขาจะเอาเบอร์ไปอะไรเป็นบอ
อันมันรุดออก
เอาเอาไว้อยู่เพื่อนไว้ครับช่วงมือ
อ๋อ
มีเบิร์ดอยู่แอร์เอออยู่หุ่น
เอาแอร์ไว้ก่อนเนาะ
ก็เจ้าก็เจ้ามีเบอร์อะไรเป็นบอ
ยังเดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้เขาเจ้า
โอเค พอดีไทยพี่เดียว
อันนี้ก็ข้อบอกยังให้มาย่างดีได้
แต่เสียดายเขาถามหามันอยู่นี่
แต่ว่าโก่งนี่ที่เสียดายใช่ปะ
หาแนวอื่นมาเลี้ยง
เฮ็ดไม่ บ่เฮ็ดไม่กับ เอาไปน้ำกับสีโพดโพดยกไปหนักหนักไก่เนาะ
ไก่
น้องหิวก็เดี๋ยวอีกสองสามวันก็จะมารับแล้วนะครับผมไซบีเรียนฮัสกี้ เดี๋ยวเดือนไทยนี่จะติดต่อให้เขามายกกับอุดรด้วย เดือนไทยยกกับอุดร งดดราม่านะครับเพราะว่าเป็นซื้อดินมันเป็นซื้อควายเป็นที่ดีของควายพี่น้อง ทำไปทุกอย่างนะวางแผนไว้หมดทุกอย่างเลยเวลา วางแผนไว้เวลาเปิดวงคอยถมที่ไว้เนี่ยเปิดวงกับเปิดอยูนี่เปิดได้ปีเดียวซ้ำ เปิดได้ปีเดียว ห้องน้ำก็ยุ่งพี่น้องผลห้องน้ำห้องครัวไม่เปิดดิ ห้องน้ำทำไว้ห้องน้ำฟรีตรงนู้นห้องครัวก็ตรงนี้ ทำไว้หมดทุกอย่างเนี่ยอยากอยากรู้ว่าดินมันผมถมสูงเท่าไหร่ดูสิ สามสี่เมตรนะ
บักสูงเลย
ถ้าตกลงไปข้อหักเลย
เรียบร้อย
อืม นั่นแหละพี่น้อง เขาลงข้างไหนเขาลงข้างเก่าตัวเนาะ
ข้างถึงอะไรครับ
ก็เลยแบกแคบหมูยาง
<laughs> ว่างมาได้มันจีเสีย
โยก โยกปีรอบนึงก็ได้อยู่ดอกมันเป็นยังดอกเขาให้เขา
โอ้แต่ขายง่ายเพียงเถอะเด้อคอยบอกให้ก่อนเด้อ
สามหมื่นที่หมื่นเดียว รถคันหนึ่ง
<laughs> แต่แต่อย่างรถเทียนจางมันอยู่ว่านก็โอ้โห
แอร์สองเครื่องเลยนั่นน่ะนี่บอก
ใช่
มีแต่ผมตอนนี้นอนอยู่นี่
ใช่ฉันไม่เคยนอนเลยมีแต่พวกไอ้
ที่บาวบูไทยนอน
เบนซ์เนี่ยแน่นอนกว่า
เดือดที่ดี
ห้องนี้ดิ
แม่ได้นอนอยู่ประมาณสี่ห้าเทื่ออยู่เด้
แมนบอ
บ้านเรือนไทยน่ะ
แม่มานอนกับใคร
อันนี้ยกหนีแล้ว นี่พวกอุดรไปครับไปนอนอยู่อุดรห้อง
แม่นแม่น
มันติผู
ของอยู่อุดร
แต่มันผู
แห้งบอยูเด้อแห้งแห้งปวกที่ขึ้น
ใช่
อันนี้ก็สิยกไปโลดนี่
ยกเบิร์ละเมีย ที่ตรวจมันผู เราหมอลำเขากับยังคือเก่าที่พี่น้องเด้อวันมกราเขากับคือเก่าของนี่ล่ะ
มกราหรือกลุ่มผ้าครับ
เขาจะเปลี่ยนใส่มกราล่ะ
อ๋อโอเค
เปลี่ยนก่อนเวลาอยู่จังหน่อย โอเคนะครับ คลิปนี้มาแวะดูโกดังนะครับผมแล้วก็มาอัปเดตพื้นที่ว่าจะปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ